DSI ประสานกรมศุลกากรอายัดตู้คอนเทนเนอร์เปิดพบบุหรี่ไฟฟ้า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นตามที่คณะทำงานป้องกันและปราบปรามขบวนการลักลอบนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายกองคดีภาษีอากรกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังจึงได้ขอความร่วมมือไปยังสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังให้อายัดตู้คอนเทนเนอร์หมายเลข เอ็ม อาร์ เอส ยู แปดห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าห้าและเจ้าหน้าที่กองคดีภาษีอากรจึงได้บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังเปิดตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์หมายเลขดังกล่าวผลการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้าชนิดใช้แล้วทิ้งจำนวนกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นมูลค่าประมาณกว่า สิบสี่ ล้านบาทจึงได้ทำการอายัดไว้และจะติดตามตัวบุคคลหรือนิติบุคคลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนำเข้ามาทำการตรวจสอบขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายจนคดีถึงที่สุดต่อไปทั้งนี้การปฏิบัติงานดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายและข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการปราบปรามผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรายใหญ่รวมถึงการจับกุมกระบวนการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าให้ปรากฏผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็ว